หนูอันนี้ปีงแซบนี่น <c oughs> อนอยูนี่ทักทายสบายดีแลกะกัสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีตอนรับเข้าสู่ซองบาเพชรแสนสนะมันนิกะยังอยู่ป่าคือเก้าล่ะละสิเป็นตอนตอนแรกๆพี่น้องไงตอนแรกน่กะ สิได้ออกไปหาด่านบึงเนออีคือก้าละสิได้หรือไม่ได้กะเดี๋ยวมาลุ้นติดตามสมบังนึ่เดียวอีเธอหนึ่งคือขึ้นมาป้าในกะมีค่อยแน่นอนไปเลยได้บิคือเฮามีเงินอยู่ในถุงละไปซื้อของกินอยู่ในตลาดละได้ร้อยเลยแต่ตัวนี้นี่เป็นการเสร้นโซกเส้นโดงก็แม้นนะบางทีก็ได้บางทีก็มีได้แต่เมื่อนี้นี่สิได้หรือไม่ได้กะมาลุ้นบังนึ่เดียวอีเธอหนึ่งนะเมื่อนี้สิอเลาะออกไปทางด่านพุทธพี่น้องเลยพอดีว่าทีมงานเพิ่นเฮามากกะเพิ่นว่าเห็นหมูดุดหลายทา เป็น,นเลิกะติดตามผ้สมบางน้ำเดียวพี่น้องก่อนอื่นเลยก่อนสิไปกะต้องขอขโมกอบเจอไลายสำหรับการติดตามเลิอกอะหับส้มเป็นกำลังใจตลอดมารอบไปค้ำแล้วกะการเลาะมากคือเก้าแล้วพี่น้องพักพ่อนไปผัดเมยได้ผัดเดี๋ยวรับสี่โมงเจังหูเมยนะ มูนี้น่าจะดูดประมาณตอนเช้าต่บางตอนดึกโมมูม <c oughs> ด่านแถวนี้ก็เคยมาก้านยุตะเก้าพี่น้องสามสี่ปีที่แล้วนะ แต่มีเคยมาตอนกังเว้นกักเธอนะเคยมานอนพักอยู่แถวกีหินน่ะโซงนี่เนี่ยหีดนิไลาก็นั่นนะหอยหมูกระห็นอยู่ไลยเดี๋ยวสียับขึ้นไปทางหน้าพูดแล้วขึ้นหมูแห้งนะเดี๋ยจุกใส่ทั้งกินทั้งขี้เสีตามบังนะทำแล้วก็พอดีว่าเลาะการ มาสองคนมื่อนี้นะพี่น้องก,อการการ้กาวกระหึงเลยยังม่เจอเพิ่มอยู่ลึกเลยนี่เด็ดบีเป็ดแต่ยังขึ้นป่าแล้วแบบนี้มือยางเลยเดี๋ยวมาลุ้นต่อไปว่าสิเป็นไ่ยเลยเข็ยนว่าเสิร์มีได้ก็พูดละมีได้เพิ่มเลยมีเจอเพิ่มเลยกลับไปพบเดียว์ยูบอรดพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาเบอร์ยูบอรดว่าสิเฮาฮอดบอรดจากโมงนะเมื่อนี้นะออกมาไก่พี่ลึกนะ ุกคนอืมโอ้ยมีท้ำมนี้วยน,นะกบผูกเฮ้าห,หูเต็กโอ้ยเดินทางฮาฮอดที่พักแล้วได้หามาฮอดกับสรุปกับนกับบิดึกไปเลยได้แปดโมงแปดโมงแรงหรือว่า นี่แหละประมาณนี้แหละไปหาอยู่หากินเมื่อนี้กะเจอแต่นกพี่นกไงน,นกสองตัวก็ไ่ได้ซ้ำกับหนูน้อยสลายก็ได้ก็ไ่ได้พี่เลยเลยหามาฮอตบอลแล้วก็เดี๋ยวสิหาพักผ่อนก็นพี่นกไงเดี๋ยวไปพบกันใหม่ตอนเช้าเลยนะตอนเช้าเดี๋ยวมาลุ้นเบ้างอีกเท่านึงว่าสิได้พี่เลยหรือสบายดีตอนเช้าอีกเท่านึงทุกคนตื่นมาตอนเช้าเชาเนี่ยกะ หากินกาแฟาก่อนเยอะอ้อไปนะเมื่อคืนนี่กะน,นอนไปกระโคตรหนาวเลยทุกคนนะโซงนี้เพราะอากาศเย็นดแห้งขนาดพอดีว่าคอยไปด้ถือผ้ามาดิ้าห่มมี่มีเลยมีแต่ถือแต่อู้มากนะเมื่อคืนนี่กะเที่ยวลุกจูไฟหลายเธอเติบเพราะว่านอนข้างต่ไฟนะคือมาหาอยู่หากินเที่ยวนี้ก็คือ หลังจากที่หาอยู่หากินข้ามากินข้าวกินน้ํากับสีได้เดินทางกลับบ้านแล้วได้อยู่ป่ามือนี้กลับเป็นมื้อสุดท้ายแล้วล่ะของการมาป่าเที่ยวนี้นะสิได้น้อยได้หลายสําเร็จกับเดี๋ยวถ้าติดตามํำส้มเบิง้งเดิเดียวกรสิได้กินกาแฟกนพี่น้องนะกินกาแฟแล้วก็ะสิได้ลุยเลยแบบน,นี้นะสิได้อ่อเลย เบ่งละเล่าให้พี่น้องเนะมือหน้าบางที่ถือพีซิพีขึ้นมาตน้ตน,นมมมไม้ตัวนี้เมื่อเช้านี่เห็น,หะนะน,อนอยู่อันกะหอเนะนกน้อยสุดหลายเนาะ เลยแต่มันไม่ได้ทุกคน โอเคโอเคทุกคนนี่กะจะได้หาทางออกก่อนสอยเลยเรียบมาตามตุยนี่กะเจอแต่ประเภทนกกระหอกกระหอกกระสองโตไปได้ยิ่งจกโตซ้ำนะเราจะใส่ไปละ เพราะว่าเยอะเอกแล้วผัดหาไปหามาไม่เห็นเลยลมเลื้ม,มาอีแล้วพี่น้องเลยมันไปไวหวก็หอกกันดเดี๋ยววันนี้กะจะได้ไปเลาะยามกับเึงเอากับก่อนเดี๋ยวมาลุ้นบางน้ำเดียวว่ากับเซืรอมือสุดท้ายมันสืบหรือมีถือนะบนมากจะเจอทางน,นะที่จริงไปตามเล่าเลยพี่น้องเลยมองเลิกเป็่แล้วไป หมูดุดกระลายอยู่แต่แบบเก่าคือไม่ไม่คือเก่าฝนมีตกเลย มาหอดกลับแล้วก็ถือหลังนี้ทุกคนนะนถือหนูนะเดี๋ยววันนี้กะสิได้เลาะหาหื้อเอากลับก่อนทุกคนนะหลังแรกก็ถือว่าโชคดีไปนะได้ไปตัวตัวทำอิดเลยตัวแรกแฮงมานกลับกะเลยอยู่สิบหลังวันนี้นะไปสิได้เลาะไปต่อหลังที่สองเด้โอ้หลังที่สองหลังที่สองนี่ม่ได้อันนั้นเลยพี่น้องมีถือเลย mình sắm thai đấy mọi người này, này thử bị thử cái đây hứ, áo lẽ, muỗi nhảy, tôi đi, down màn này nít, lắp pin rồi, hoai lẹt này. ความนในคืนนี้นะที่จริงนี่แหว้ขอเจ้าอยู่ถึงนี่เหว้หวลางที่คันใหญ่ๆนนะเออมันลิแเหวมาเลยมันฉลาดพอมันได้มันก็ได้นผู้นี่นะมันลงมามงนี้นะนแหว้ขอเจ้าอยู่นี่ mình bắt nhảy, salad mù này, mà nhang lị héo này, mình bị mạ mù mình thử cặp láng như thế nào này. ก,กับกระหึ่งเท่เล่างนะพี่น้องเลยมือถือนะมีเป็นตะยามเลยเสือกลับทางนี้นะเอาโอเคทุกคนนี่ก็เดินทางฮอดที่พักแล้วได้สรุปก็นะกับเต็มกำได้หนูตัวนึงพี่น้องเลยปะต๋อทางทีมงานกับท่านี่เฮ้ามาเดี๋ยววันนี้ก็สิได้หา

โอเคทุกคนค้างหดเข้าแล้วไปหึงเติบกันทางทีมงานเพื่อนกะห้ามามดเมแล้วได้จะลุกผลงานเฮ้ามื่อนนี้กะได้ประมาณนี้แหละนกกดตัวนึงแล้วกะหนูอีห้าตกระแตตัวนึงในผ่านไงในผ่านไญไม่ได้เนะาะได้แต่ถือกับเนาะในห้าตัวชั่ววานนี้ คอยมารอบนี้นี่ในพานเป่าสะอาดพี่น้องไงมีคอยมีคอยได้ยิ่งไปเลยนะแย่กับเขาไปเลยเจอฟานอันกะบันทุรหัสก่อนมือก่อนนั่นก็ได้นะของแห้งเรากะสิประมาณนี้แหละลวมๆกะได้บีลายไปเลยรอบนี้กับพี่น้องไงมีแต่หนึ่งข้าหนึ่งน้ำสุกแล้วกะสิได้ปั่นเครื่องปั่นของมาดีนะเดี๋ยวสิหาเท่าเข้าไส้เข้าก็ นกเหลืมนกอันนั้นเห็นอยู่ข้าต้นอันนั้นนะมาให้ต้นนั้นสองตัวถ้ากับลูกเป็นยากถ้าฟังเป็นยากแล้วข้าบหมูข้าวข้าวลูกเนื้อเสี้ยนมากเลยโอ้โหหนูอันนี้ปีงแซบมีมขาวมีมขาวปีงก,กับกระแตนหนูวายบางที่เยอะเส้งหนูวาย กกินไปเลยวะวานี้ก็ขึ้นเลปิ้งตับมันจะขึ้นคิวโอ้เมาแล้วเนาะจะไม่ได้เมาจิไม่ได้เมากินแล้วก็วานี้มันค่อยกินเลยปิ้งตับมันอัที่ว่าขึ้นคิวเลยได้เลยเมนูครับปิ้งป่ะเราจะปิ้งปิ้งเมนูท้องเขาวกับกระเตงตองโตกับอาจดะอยู่แล้วเนาะสรุปเลยกะเมนูเขากับซี พี่หนูกับกระแตตัวนึงเห็นไหกินก้อนเยอะเดินทางกลับบ้านโซนที่เลือก็มีแต่ห้าการทีได้แบ่งปันเดียวเมื่อกินอยู่เฮือนพุละเมื่อตอนทั้งครบโคมาเที่ยวนี้กะได้อยู่แต่กระบ,บิลายนะมันอยู่ว่าน,นอกนี่แต่ก้าวจะมีคอยมอยันยามนี่เนาะนกเนี่นออยหยามเลยว่ามันจะ เดือนคีรีโนดหย่มวเดือนเก้าเดือนหกบ่ย่อมนี้เดือนเก้าเดือนสิบนี่เป็นตัวยเดือนหกนี่นะชงนี่อ่ามันเรียนรู้มันนี่ตรงนั้นนะมันจะจ่อยเศรษแต่ไม่มีเบอร์พักเนาะตําแจ้วกินกับปิ้งปิ้งต่เกกับหนู หอมมาได้ปีงนี่ก็ได้หนูกบจี้แล้วได้หนูก,กับน,นกก็ได้เหลือแต่ปีงยังมีสุกนะปีงสุกแล้วก็สิได้หากินข้าลวละกินยูรุ้มพี่บ้านนี้เนาะเยน็นเย็นดีอยกินยูเทิร์มีคอยอันอันนั้นไปเลยกินฟิงไฟโอเคทุกคนสุกแล้วได้แบบน,นี้นะมากินข้าวเสาน้ำเดียวกินข้าวกับกินยูรุ้มพี่บัานี่เนี่น่มอ่อนอยูน คาข,ข,ข้อเยอนะมากเลยคาข้อแค่ละคำพิจิตรนกไปแล้วพิจนกรลงกินน้ำเอาโอเคหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เดลซีมาสรุปเพื่อบิ่งว่าได้ประมาณเลอ้อมาเที่ยวนี้นะโลมๆเลยที่เหลือจากข้าวกินก็ได้สิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยก็พอได้อยู่ได้กินมาเที่ยวนี้ก็ได้ บันดนี้ก็มีมีเพื่อไล่นะมีแต่สิได้ปั่นเครื่องปั่นคองแล้วก็พา,าเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากเพลงสันี้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ก็ขอมบขอบเจรายสำหรับการติดตามและก็รฮับส้มก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปไม่ๆหมต่อไป